หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ไม่ได้ไกลความจริงอย่างที่คิด สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ M Report Channel วงในอุตสาหกรรมครับผม เมื่อเดือนที่ผ่านมาหลายคนคงได้ยินข่าวหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ของ Tesla กันไปบ้าง ทีนี้สงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมถึงต้องเป็นหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์เรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร และมีใครบ้างที่ทำเรื่องนี้อีก ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์คือหุ่นยนต์ที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ หรือก็คือเหมือนคนอย่างเราๆครับ ซึ่งแม้ว่าฟังเผินๆจะดูเหมือนหนังวิทยาศาสตร์ไปบ้าง แต่หุ่นยนต์เหล่านี้มีการพัฒนาอยู่จริง และก้าวหน้าไปอย่างมากจนหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์บางตัว มีการทำส่วนบน เช่น หน้าตา เส้นผม คอ ไหล่ ที่ดูผิวเผินอาจจะคล้ายกับมนุษย์ แต่ส่วนอื่นๆ โดยเฉพาะฝ่ามือและนิ้วมือที่มีกลไกการเคลื่อนไหวที่ละเอียดยังเป็นมือหุ่นยนต์อยู่ ปัจจุบันหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ยังไม่มีนิยามตายตัว ยกตัวอย่างเช่น สมาคมเพื่อความก้าวหน้า Automation หรือ A3 นิยามว่าหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์เป็น service robot สำหรับการใช้งานเฉพาะทาง ที่สร้างขึ้นเพื่อเลียนแบบการเคลื่อนไหวและการโต้ตอบของมนุษย์ แล้วทำไมไอเดียของหุ่นยนต์รูปร่างคล้ายมนุษย์ ที่ฟังดูเหมือนนิยายเช่นนี้ ถึงได้รับความสนใจจากผู้ผลิตหุ่นยนต์หลายราย เหตุผลคือการทดแทนแรงงานครับ โดยสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมขั้นสูงแห่งชาติ ประเทศญี่ปุ่น อธิบายว่า ปัจจุบันมีขั้นตอนหลายอย่างที่หุ่นยนต์อุตสาหกรรมและระบบอัตโนมัติไม่สามารถทดแทน อีกทั้งการติดตั้งเครื่องจักรก็จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงสายการผลิต แต่หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ทำงานได้ในสายการผลิตเดียวกับมนุษย์ จึงมีศักยภาพในการตอบรับความต้องการนี้ และอันที่จริง ญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์มานานแล้ว โดยมหาวิทยาลัยวาเซดะเริ่มพัฒนาหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ตั้งแต่ทศวรรษที่ 1970 เนื่องจากเล็งเห็นว่าในศตวรรษที่ 21 หุ่นยนต์จะไม่ได้อยู่แต่ในอุตสาหกรรมหลัก ความต้องการหุ่นยนต์ในอุตสาหกรรมอื่นๆจะมากขึ้น และการจะทดแทนแรงงานให้ได้ดีที่สุด หุ่นยนต์จะต้องทำหน้าที่ได้เหมือนมนุษย์ และคิดได้เหมือนมนุษย์ครับ หรืออย่างล่าสุดเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมากับ Optimus ของ Tesla ที่ตั้งเป้าผลิตจำนวนมากสำหรับใช้งานในโรงงาน เล็งยอดผลิตเกินล้านตัว และได้เปิดวิดีโอสาธิตการทำงานของหุ่นยนต์ในรูปแบบต่างๆที่ไม่ซับซ้อน เช่น รดน้ำ ยกกล่อง และยกแท่งโลหะ ในงาน Tesla AI Day 2022 ไม่ใช่แค่การทดแทนแรงงานเท่านั้น แต่มีการวิจัยเพื่อใช้งานด้านอื่นด้วย เช่น หุ่นยนต์ Atlas จาก Boston Dynamics ที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อพัฒนาเป็นหุ่นยนต์กู้ภัย และประสบความสำเร็จในการทดสอบแล้วหลายด้าน เช่น การปีนบันได การข้ามซากปรักหักพัง และการต่อท่อดับเพลิง หรือแม้กระทั่งการดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุเองก็มีตัวอย่างให้เห็นครับ กับเฟรนจากคาวาซากิที่เปิดตัวไปเมื่อต้นปีนี้ ซึ่งนอกจากที่ผมยกตัวอย่างไปแล้ว ก็ยังมีอีกมากเลยทีเดียว คงพอได้เห็นกันแล้วว่าหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ไม่ใช่เรื่องที่ดูไกลตัว หรือมีแต่ในภาพยนตร์ที่เป็นจินตนาการเท่านั้น ก็ไม่แน่นะครับ สักวันคนที่ดูคลิปนี้อาจจะได้นั่งทำงานข้างๆหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ก็เป็นได้ สำหรับข่าวอุตสาหกรรมดีๆเช่นนี้ สามารถติดตามได้ในคลิปถัดไป อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ